สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพานึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวกันนะคะ อันดับแรกให้นำข้าวสารข้าวเหนียวไปแช่น้ำประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วนำหวดที่เรามีนะคะ ไปล้างชุบน้ำให้ชุ่ม จากนั้นนำข้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วมาใส่ ถ้าทุกคนอยากหุงรอบเดียวให้สุกทั่วนะคะ ให้ใส่ข้าวไปแค่ครึ่งเดียวของหวดที่เห็นในคลิปนะคะ แต่ตอนที่เราใส่ตอนเนี้ยก็คือมันมันเยอะไปมันต้องกลับข้าวค่ะ ตอนที่เราหุงมันสุกไม่ทั่วนะคะ พอเราจัดการใส่ข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เจาะรู ให้เอานิ้วจิ้มเป็นรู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  เพื่อที่ว่าความร้อนมันจะได้ระอุขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยก็เอาหม้อหุงข้าวที่เป็นด้านในนะคะ มาใส่น้ำ ใส่เข้าไปอย่าให้น้ำถึงเม็ดข้าวสารที่เราใส่ไว้ในหวดนะคะ จากนั้นก็นำหวดเข้าไปวางในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ พอเรียบร้อยเราก็เอาหม้อหุงข้าวไปวางในหม้อหุงข้าวที่เป็นตัวหม้ออีกทีค่ะ จากนั้นปิดฝาเสียบปลั๊กไฟอย่าลืมกดหม้อหุงข้าวลงนะคะ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ หุงไปเรื่อยๆนะคะ คอยเปิดฝาหม้อดู เอาตะหลิวมาคนๆดูว่าข้างล่างสุกดีไหม แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กินข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยๆ อย่าลืมไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย